วันนี้เราจะมาลองอบ เครื่องอบ ซัมซุง21 โลที่ลูกค้าถามทุกวันเลยเรื่องอบไม่แห้ง จริงๆเราทำไปหลายรอบแล้วเดี๋ยวต้องทำบ่อยๆ ดูสิฮะเครื่องใช้ไปนานๆมันจะไม่แห้งจริงหรือเปล่า อันนี้1ตะกร้า เดี๋ยวเอามาอีก2ตะกร้า ใส่ไปเดี๋ยวทำมาใหม่ นี่ตะกร้าที่1นะ อันนี้ตะกร้าที่2เราซักมาจากเครื่อง3เครื่องใช่ไหม
สามเครื่อง
3เครื่องแต่เป็นเครื่องฝาหน้านะบอกไว้ก่อนไม่ใช่เครื่องฝาบน ความชื้นมันแตกต่างกัน และปริมาณผ้าที่เราใช้จริง อันนี้ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะ กลับมาก็3ตะกร้าเลย ตะกร้าที่2
สองแล้วนะ
โอเค
ที่สาม
นี่ตะกร้าที่3
ผ้าขนหนู
อันนี้จะเป็นผ้าขนหนูผ้าหนาอันนี้จะตัวปัญหาเดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวลองดู
แห้ง เราจะลองที่ชั่วโมงนึงก่อนนะ
เออ เพราะว่าผ้ามันเยอะ เดี๋ยวต้องปูอีกแล้วเนี่ย
จริงๆควรใส่แค่ไม่เกินครึ่งถังนะตามหลัก
ใช่ เอาให้เห็นไปเลย
เดี๋ยวดู
สมมุติว่าเราเป็นลูกค้า
โอเคหยอดเลย4เหรียญเราตั้งไว้10 บาท15นาที4เหรียญก็จะ60นาที เรามาดูเลย ส่วนใหญ่เวลาที่มันขึ้นมาตอนแรกเนี่ยมันจะบอกประมาณ3ชั่วโมงนะถ้าจำไม่ผิด เนี่ย ประมาณ20กว่าวินาทีอ่ะเขาจะประมวล มันเป็นระบบ AI นะตัวเนี้ย อันนี้คือลูกค้าถามทุกวัน
เออ
จริงๆเราก็ทำคลิปไปหลายรอบแล้วไม่เป็นไรน
ก็ กินไปไหม
ี่ เรื่องกินไฟกับเรื่องอบไม่แห้ง
กินไปเท่าไหร่อ่า
เราว่ามันแห้งเขาบอกไม่แห้งลองดู
แต่มันได้ถนอมผ้ามากเลย
มันเป็นระบบฮีทปั๊มไง
อ่า
อย่างคนใช้ยังไม่เคยชินแต่ระบบ เป่าลมร้อน
แต่ร้อนสดเลยทั้งตัว
อันนี้เป็นยังช่างผ้าอยู่นะ มันเวลาที่มันโชว์มาเนี่ย2ชั่วโมง39นาทีอันนี้ไม่ใช่เวลาจริงๆนะ เพราะมันจะมีเซ็นเซอร์จับความชื้นอีก อันนี้ blower เริ่มทำงาน มันจะเริ่มกินกระแสตั้งแต่ 0.5 1 1.5 1.9 เรียงไปเรื่อยๆ สูงสุดของเขาไม่เกิน 4 แอมป์เดี๋ยวเรามาเช็คดูก็ได้การกินกระแส อันนี้เหลือ 5 นาทีนะ วิธีจะเช็คนะครับ ก็คือแตะ ให้ประตูคลายล็อก โอเค เปิดดู ดึงมา เลือกดูเลย อันไหนแห้ง อันไหนไม่แห้ง จะได้รู้ว่าผ้าแบบไหนแห้งไม่แห้ง ตอนนี้คือเวลามัน 55 นาที
อย่างเงี้ยแห้ง แห้งแล้วนะ
แห้งแล้วออก
อ่ะถ้าเป็นพวกเสื้อเนี่ยแห้งแล้ว
ให้มัน
เอาออกเลยนะ แต่พูดถึง
เอาให้หายสงสัย
อันนี้มันก็ลองจับดู
เนี่ยไม่เวลามันยังเหลืออันนี้หมาดนิดๆก็เอาใส่เข้าไปใหม่
เหมือนแบบ หมาด
มันต้องมาผึ่ง
เอาผ้าแห้งๆ
เอาที่แห้งจริงๆออก ขยับดู เสื้อน่าเสื้อผ้าฝ้ายน่าจะแห้งหมด แล้วเดี๋ยวต่อเวลาไปอีกเหรียญนึง
แห้ง
อันนี้คือเราหยอดไป4เหรียญ4เหรียญ60นาที
งั้นเดี๋ยวเอาพวกเสื้อเชิ้ตออกก่อนนะ
พวกแห้งแล้วออกเลย จริงๆมัน3ตะกร้ามันเยอะไป
มันเยอะมาก
ถ้าเยอะลูกค้าก็ต้องหยอดเหรียญเยอะ
จริงๆอ่ะ
มันก็ตามทั่วไป
อัน นี้เราก็คือเราจะทำให้ดู ว่า
เราจะเก็บข้อมูล สำหรับคนที่ถามจริงๆทำไปหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังถามทุกวันเลยว่าซัมซุงเนี่ย
อย่างเงี้ยนะเนี่ย อย่างเงี้ยโอเคเลยเนี่ยแห้งแล้ว
อบแห้งไหม เนี่ยแห้ง
เห็นไหม
มันก็มีไออุ่นอ่ะไม่ใช่ไม่มี
เออ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราตอกลองตอกเนาะ
เดี๋ยวต่อเหรียญไปเลย เดี๋ยวจะเช็คการกินไฟด้วย ผ้าขาวม้าแห้งเนี่ย
แห้ง ถ้าเป็นพวกผ้าเนี้ยแห้ง นี่นะเอาออกมาเกือบตะกร้า
ออกมาก็ประมาณเนี้ยตะกร้าหนึ่ง
ร่วงเลย
ปิดไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แล้วเราก็กด
ไม่ต้องกล่องมันกดเอง รู้สึกจะเหลือประมาณ4นาทีแบบไม่แน่ใจ3นาทีเพราะว่าเราให้เขาให้เวลาเดินต่อเนื่องต่อเหรียญ
กี่เหรียญเอง
ต่อเหรียญนึงพอ ลองต่อไปทีละเหรียญเนี่ยแหละลองเหรียญเนี่ยพอแล้วเดี๋ยวเหลือ5นาที เรามาเช็คอีกที เดี๋ยวเราลองมาดูการกินไฟ ตอนนี้ เหลืออีก3นาที1ชั่วโมง กินไฟไปแล้ว 0.62 หน่วย เราเคยจับเวลามัน1ชั่วโมงมัน 0.68 ตอนนี้ก็ 0.62 แต่ตอนนี้เราต่อเวลาไปอีก ต่อไปอีก10 บาท15นาที อันนี้จะเป็นข้อมูลจากการอบจริงเลย ส่วนใครจะว่าแห้งไม่แห้ง เอาความรู้สึกมาวัดก็แล้วแต่ โอเค แตะค้างนิด เหลือ3นาที ทีนี้มาดูเลยเปิดดูเลย เบาเนี่ยมันลอยมาข้างหน้าแล้วเนี่ย
เออเริ่มลอยแล้ว
หยิบมาเลยอันไหนไม่แห้งต้องใส่เลย อันไหนแห้งเอาออก จริงๆเวลาที่เครื่องอ่ะมันเหลืออีกชั่วโมง27นาที
เลือกนะ
ทำไมเครื่องอบไปใส่ถุงซิปเหมือนเครื่องซักอ่ะ มันก็เป็นก้อนเลย
ไม่ใช่อันนี้ได้
มันจะแห้งได้ไง
อันนี้ซักเสียงนี่
ดูผ้าขนหนูอ่ะที่เราว่ามันจะแห้งช้า ตอนนี้มันใส่ผ้า3ตะกร้าเดี๋ยวเราจะมาลอง
อีผืนนี้แห้ง
แห้งไหม
แห้ง
อุ่น
อุ่นมาเนี่ยเนี่ยลองจับเลย เห็นว่า
ใช้ได้แห้ง
ผ้าหนูว่าใช้ได้ป่ะ
ถ้าผ้าขนหนูแห้งอย่างอื่นก็แห้งดูขอบแกงก่อนขอบแกง
ดูอันนี้
นี่ก็แห้ง
จับทุกผืนเลยนะเนี่ยผ้าคุณหนูซักสี่ผืน
แต่ไม่มียับเลยนะดูขอบแกงขอบแกง
เนี่ย เออ ชอบตรงที่มันไม่ยับเนี่ย
ขอบแกงดูขอบแกง
เนี่ยอีกนิดเดียว แต่ถ้าบางคนก็โอเคเลยนะ
นี่นะแห้งนะเนี่ยตรงนี้
เออ
ก้อนๆยังแห้งเลย
เนี่ย
ลองดู
เอาอีกนิดนึงนะ
เห็นไหมความรู้สึกของคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเนี่ย
ชอบตรงที่มันไม่ยับเนี่ยดูผ้าคุณหนูดิ โอเคเลย สี่ทีใส่พวกนี้อีกนะ ที่จริงมันตัวมันก็แห้ง
จะต่อเวลาไหมนะเมื่อกี้เราต่อไปแล้วเหรียญหนึ่ง ให้มันรู้ไปเลย
เออ
ลองดูสิอัน
เอาออกอีกตะกร้าแล้ว
ถ้ามัน เนี่
เอาเหลือแค่นั้นก็จะต่อเวลาใช้ได้ป่ะ
ยสองตะกร้าแล้วไม่จะให้ดูว่ามันแห้งไหมลองดู จะต่อเวลาก็ปิดนะ ปิดไปเลยเดี๋ยวเครื่องมันสตาร์ทเองไม่ต้องนั่นเดี๋ยวดูก่อน มันเหลืออีก3นาที เหลือ1นาที ต่อไป
แต่ถ้าปกติคนก็ซักน้อยอะตะกร้าเดียวครั้งเดียวก็แห้งแล้ว
เดี๋ยวเรามาลองแบบตะกร้าเดียวอีกที
ใช่
นะ
แต่คุณจะซักผ้านวมอย่างเงี้ย
โอ้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการกินกระแสด้วย ตอนนี้เวลาที่กล่องเหลือ1นาที เวลาที่เครื่องเหลือ23นาที เรามาดูการกินกระแส ฮีทปั๊มยังกินอยู่ 2.9 ใช้ไฟไปแล้วทั้งหมด 0.93 หน่วย ในเวลา1ชั่วโมงครึ่ง นะฮะ กล่องนับถอยหลังแล้ว เดี๋ยวเรามาปล่อยดูให้จบเลย เหลืออีก5วินาที จบละ นี่จบโปรแกรม เรามาดู ว่าผ้าแห้งไหมนี่ เนี่ยขอบกางเกงแห้ง ดูเกงตัวหนาๆ เนี่ยขอบก็ แห้งหมดเลย เรา ว่าแห้งแต่อันนี้เราหยอดไปทั้งหมด6เหรียญก็คือ1ชั่วโมงครึ่ง อันนี้ถือว่าแห้งนะฮะ โอเค กินกระแสทั้งหมดมาดูเลยสรุปเลย0.94 หน่วย อันนี้ต่อการอบ1ครั้ง ต้องถือว่าเป็นเครื่องอบที่กินไฟน้อยที่สุด ส่วนการอบมันก็ต้องนานเป็นเรื่องปกตินะฮะ โอเค